ณ บัดนี้ครับ ยกที่ 1 หมวดดาราคนไหน ข้อแรก ดาราคนไหนวันนี้ไม่มา ขอตอบปันปัน ผิด ยอมก็ได้ เฉลย เจมส์ จิรายุด จ้ะ ดาราคนไหนบอกเลิกแฟน วุ้นเส้น ผิด อ้ำ ผิด แล้วใครอ่ะ เฉลย ปูไปยา ไปเล่นตรงโน้นไป <laughs> ข้อที่ 3 นะ ดาราคนไหนมึนๆกับกลิ่นปาก โอ้ ยากอะ ตอบสิจ๊ะ ยอมก็ได้ เฉลย มาริโอ เมาเรอ ดาราคนไหนร้องไห้แน่นอน แต้วนาคี ผิด อ๋อ นุ่นพิศวาส ดูละครเยอะนะเราอ่ะ ดูทุกตอนน่ะ เออ ผมว่าแต้วเล่นดีนะ นุ่นก็ดีนะ ไม่อยากให้จบเลยเนาะ กลับมาครับ Sorry นะ เฉลยเลยครับ เฉลย ใหม่ ดาวิกา โฮแน่
Okay. Yeah.
ยกที่ 2 หมวดนักร้องคนไหน นักร้องคนไหนรอดจากน้ำท่วม ก็รอดหมดนั่นแหละ ผิด อ่ะ เฉลยดิ เฉลย นัท มีเรือ โอ้ <laughs> นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียน ครูอ้วน ผิด จียอน ผิด อ่ะ ยอม เฉลย โจ๊กสคู
Wow.
นักร้องคนไหนห้ามเดินชน คนนี้แน่นอน อุ้มลักขณา ผิด แล้วใครละท่าน เฉลย ตั๊กแตน ชลดา ก็แล้วแต่ นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันทร์ ยากอ่ะ ยอมมะ อ่ะ ยอม เฉลย ประยุทธ์ จันทร์โทลา แบบนี้ก็ได้เหรอ จบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกของคู่แรก ชอบมุกของใครกดโหวตได้เลยครับ ถ้าชอบมิสเตอร์ทรัมป์กดฮา แต่ถ้าชอบลุงตู่กดว้าว เชิญโหวตได้เลยครับ แชร์วนไป